ใช้ แล้วเนี่ยลดแมลงดื้อยา
ใช้ลาแทมแอนเธอร์แล้วยังจำเป็นต้องใช้ยาเชื้อราและยาแมลงไหมคะคำถามนี้คนถามเข้ามาเยอะค่ะป๊า
ครับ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 
ก่อนอื่นนะจะต้องรู้ก่อนว่าลาแทมและแอนเธอร์แต่ละตัวเนี่ยช่วยเรื่องอะไรลาแทมช่วยเรื่องอะไรคะป๊า
ลาแทมเนี่ยเราจะใช้ในการป้องกันกำจัดโรคพืชทั้งหมดโดยเฉพาะโรครา
โรคที่เกิดจากเชื้อรา
ใช่ครับ
ดังนั้นคำถามที่ว่าจำเป็นต้องใช้ยาราไหมอันนี้ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ
เพราะว่าตัวลาแทมเนี่ยมันก็กำจัดเชื้อราโอเคครับ
เป็นยาราอยู่แล้วอะ ส่วนแอนเธอร์เพื่ออะไรคะ
แอนเธอร์เนี่ยเราต้องการที่จะกำจัดแมลงทุกอย่างเริ่มตั้งแต่ไข่เลยนะแล้วก็ดักแด้หนอนทำให้วงจรของแมลงตัวเนี้ย เขาเรียกว่าตัดวงจรไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ได้ แมลงดื้อยาถ้าเราใช้ไอ้ตัว
แอนเธอร์
แอนเธอร์ไปด้วยเนี่ย มันลดการเกิดแมลงดื้อยา
สรุปว่าตัวลาแทมเนี่ยเป็นยาที่กำจัดเชื้อรานะคะก็ไม่จำเป็นต้อง add ยาราอื่นเพิ่ม
ใช่ครับ
ส่วนแอนเธอร์เนี่ยเป็นตัวที่ใช้กำจัดแมลงนะคะ
ครับ
แล้วก็มีฟังก์ชันที่สำคัญก็คือลดการดื้อยาได้ด้วยคือถ้าเกิดว่าเราใช้ยาตัวอื่น
ครับ ใช่ครับ
แล้วไม่เห็นผล
ไม่ดื้อ สมมติคุณใช้ A1 A2 นะ แล้วมันดื้อยาฉีดไปแล้ว3วันฉีดอีก5วันฉีดอีก อย่างนี้ถือว่าดื้อยากรณีแบบนี้คุณก็ต้องเอายานั้นแหละมันฉีดแต่ก่อนฉีดเนี่ยคุณต้องเอาแอนเทอร์ผสมเข้าไปด้วยแต่เที่ยวนี้มันตายหมดเลยเพราะอะไรเพราะฟังก์ชันต่างๆที่แอนเทอร์มีเนี่ยในยา
แอนเธอร์
A1 A2 ไม่มี การฆ่าดีขึ้นเขาถึงบอกว่า ใช้แอนเทอร์แล้วเนี่ยลดแมลงดื้อยา
สรุปว่าแอนเธอร์เนี่ยจะบวกหรือไม่บวกยาแมลงก็ได้นะคะข้อเด่นของแอนเธอร์เลยเนี่ยคือกำจัดไข่ตัดวงจรแล้วก็ลดการดื้อยาค่ะ